กิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ โครงการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรม แบบครบวงจร กิจการแลนด์เฮิร์บ เสนอศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 โดยบริษัท Prime Innopolis ความก้าวหน้าครั้งที่ 3 นี้ ได้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงระบบอัตโนมัติ เพื่อพัฒนาระบบตัวชี้วัดความชื้นและอุณหภูมิภายในตู้อบลมร้อน โดยใช้เทคโนโลยี IoT ในการติดตั้ง เพื่อให้รับทราบสถานะของอุณหภูมิและความชื้นแบบปัจจุบันขณะ